สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชวนเพื่อนๆกินอะไรลูก นี้กินซีฟู้ดกุ้ง
อืม
ใช่ไหม
กุ้งนึ่ง
กุ้งนึ่ง
กุ้งน้ำครับ กุ้ง เล่นน้ำ
ให้ป๊าป๊าแกะให้ พันใส่ผักด้วย
ลงเล่นน้ำเยอะไปหน่อย
นะ
น้ำเสร็จ ลงเล่นน้ำ
อันไหนเล่นน้ำ
ก็กินเยอะๆได้อร่อยอร่อย
กุ้งเล่นน้ำเหรอ
อืม เดี๋ยว เป็น
เจอไหม เอาพันใส่ผักได้สักคำดิ
ไม่แก่นี้
อ่าโชว์กุ้งตัวใหญ่หน่อย ใหญ่จริงๆ เออ
อย่าง
มือแกงเห็ดใส่ดักแด้ โอเคป่ะ
กินไปแล้ว
เอาอย่ากินอีกแล้วมันแสบ
หวานมากนะจริง
วาง
<laughs> เมื่อวานนี้เปรี้ยวมื้อนี้หวาน
คนหวาน คนกับปลา อืม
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 แม่ก็อยากครับปิดคลิปละ
อืมคิดว่า
<laughs>
ที่เหลือคนกินกุ้ง
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ
อืม
บาย
<laughs>